帅哥，帅哥，帮我一下。
พูดอะไรอ่ะ ฟังไม่รู้เรื่อง ผมชอบเที่ยวต่างประเทศครับ แต่พูดภาษาอังกฤษได้แค่นิดเดียวงูงูปลาปลาฟุตฟิตโฟไฟ แต่เนี่ยพอไปบางประเทศเขาก็ไม่พูดภาษาอังกฤษกับเราอย่างญี่ปุ่นหรือจีน ถ้าเป็นสมัยก่อนก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดแอป Translate แต่บางทีเนี่ยหยิบโทรศัพท์ไม่ถนัดครับ เพราะอยู่ในที่สาธารณะหรือว่าขึ้นรถไฟ ไม่รู้ว่าคนข้างๆเนี่ยแอบนินทาเราหรือเปล่า หรือเราเผลอไปทำผิดอะไร เดี๋ยวนี้เวลาไปต่างประเทศผมชอบใช้หูฟังแปลภาษาครับ และนี่คือรุ่นใหม่ของ เอช ที ซี ไม่ต้องหยิบมือถือขึ้นมาเพื่อใช้กับหูฟังแล้วนะครับ เพราะตัวนี้มาพร้อมหน้าจอทัชสกรีนแบบนี้เลย โดยตอนนี้เขาจะแปลภาษาให้เราหน้าจอเลยครับ ตอนนี้ผมพูดภาษาไทยนะ เขาก็จะแปลออกมาเป็นภาษาจีน และสมมติว่ามีคนจีนมาพูดกับเราแบบนี้
请问厕所在哪里？
ในโทรศัพท์ก็จะแปลขึ้นมาแบบนี้ครับ จะแสดงผลที่หน้าจอกล่องเก็บด้วยถึงภาษาไทยจะไม่สมบูรณ์แต่ก็อ่านออก ห้องน้ำเลี้ยวซ้ายไปข้างๆ พอผมตอบกลับไปเป็นภาษาไทยตัวหนังสือที่หน้าจอก็จะแสดงกลับมาเป็นภาษาจีนครับ แค่นี้ก็คุยกับคนจีนรู้เรื่องแล้ว